สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงจากทีมงานคูโบต้าทั่งทองนะครับ คลิปนี้เราพาทุกท่านมาดูการทำงานภายในโรงงานของเราครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นนี้นะครับ เป็นการล้างรถนะครับ เป็นการล้างรถแล้วก็แยกชิ้นส่วน ตัวแทรกเตอร์คูโบต้าของเรานะครับ ตัวนี้เราจะทำการส่งออกไปต่างประเทศครับ เราก็จะทำการล้างรถก่อน แล้วก็ ล้างล้อกระทะนะฮะ แล้วก็จะทำการแยกส่วนเป็นชิ้นๆนะครับ เอามาทำการ modify เครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ อะไหล่ไหนที่ไม่ดีเราจะใช้อะไหล่แท้คูโบต้าเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจของคูโบต้า MAX นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นการล้างเฟืองรถนะครับ เราก็จะทำการล้างทุกชิ้นส่วนเลยครับ เราก็จะมีการล้างตัวท่อยางนะครับ แล้วก็ล้างชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นพลาสติกของชิ้นส่วนรถนะครับ อันนี้จะเป็นการลอกพลาสติกที่ติดมากับตัวรถนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการขัดสีครับ ขัดสีให้ละเอียดเลยนะครับ ขัดไฟเบอร์เพื่อจะลงสีใหม่นะครับ หลังจากขัดไฟเบอร์เสร็จเราก็จะขัดโครงเหล็กด้วยนะครับ เราขัดทั้งไฟเบอร์ทั้งโครงเหล็กนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะโป๊ด้วยเคมีของคูโบต้านะครับ เป็นน้ำยาเคมีที่ใช้ทำไฟเบอร์โดยเฉพาะ หลังจากทำความสะอาดอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการพ่นสีครับ อันนี้เป็นภาพขั้นตอนการพ่นสีในห้องนะครับ เริ่มจากชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ จนสีอยู่ในระดับเดียวกัน หลังจากนั้นก็จะรอแห้งนะครับ แล้วก็ทำการเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เป็นโครงรถที่ชุบมาแล้วนะครับ เราชุบใหม่ทั้งคันนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ ประกอบชุดไฟครับ ประกอบ โคมไฟทั้งหมด อ่านี่เป็นการขึ้น การประกอบชุดไฟครับ หลังจากประกอบชุดไฟเสร็จแล้วนะครับ เราช่างก็จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องสามจุดครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์นะครับ เช็คความเรียบร้อยครับ แล้วก็ เริ่มประกอบ อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมของขึ้นตู้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นรถที่เสร็จแล้วนะครับ ครับและคลิปนี้จะเป็นการ present ให้เห็นถึงศักยภาพของร้านคูโบต้าทั่งทองพิจิตรนะครับ ว่าเราสามารถทำสินค้าส่งออกได้ เรามีประสบการณ์ส่งออกสินค้ามาแล้วหลักร้อยคันครับผม ท่านใดที่สนใจใช้บริการเราสามารถติดต่อตามช่องทางที่ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับ